อันนี้ก็ได้เวลาแล้วครับพี่น้อง บางทีอื่นเขากลับบ้านเลย บอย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  บอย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  บอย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  บอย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  ร่างงามมากเห็นไหม เอิ้นง่ายยังไงครับ เลี้ยงง่ายก็งัวควายบ้านเฮาเลย บอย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  บอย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  มีล่าน้ำหนานะครับ บ้านเขาเอิ้นเขาโม่ครับผม ไอ้แกเขาเอิ้นเขาว่าซิม กิบซ่าก็ได้ครับเอิ้นได้สองอย่างครับผม เบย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  เบยเบยเบย เห็นไหมน้ำหนาเนี่ย เบิ่งเบิ่งลูกน้องให้จอบโกโก้บ่ เดี๋ยวไล่กลับก่อนนะครับ หอดนกเลยครับพี่น้องกูล่ะ นกเลี้ยงแกะไม่นกเลี้ยงควายเด้นกเลี้ยงแกะ เอ้ยเอ้ย ฟวนฟวนมือน้อง ได้การ โกโก้ โกโก้ได้ เอาเลย เอ้ยเอ้ย โกโก้อะไร ไปแล้วครับผม เป้าหมายคือฟาร์ม กับฟาร์มไป หนียางซ่าสิ ยางมาท่านมู ไอ้ไอ้ โอ้ยไงเป็นโรคปอดอย่างพี่น้องเอ้ย อันนั้นไงครับ ตัวไล่แกกลับคนครับผมกันมักคลิปนี้ครับฝาก เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เลยเด้อครับ นะครับผม